ำให้ผมเข้าใจว่า ความสำเร็จอ่ะ มันไม่ได้มาแบบครั้งใหญ่ในทีเดียวเลย ไม่ใช่ว่าการฝึกวาดรูป 1-2 เดือน จะทำให้คุณเก่งแบบโคตรเทพ เก่งแบบเก่งชิบ ใกล้ปีใหม่อีกแล้วเนี่ยเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย ปีใหม่อย่างนี้ต้องเริ่มต้นอะไรดีๆด้วยการ ตั้งเป้าหมาย New Year Resolution หรืออะไรก็ตามแต่ใช่ไหมครับ เช่นกันในวันนี้ผมจะมา พาทุกคนทำ3สิ่งในการวาดรูปที่จะทำให้คุณจบปี 2023 และเริ่มปี 2024 ได้อย่างสวยงาม ที่1นะครับคือ ทบทวนว่าในปีที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ในระยะ 1 ปี เป็นระยะเวลาที่ ไม่นานและเร็วจนเกินไปนะครับ จึงไม่แปลกที่เราก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือได้ประสบการณ์ใหม่ๆ อยู่แล้ว และในบางสิ่ง นั้นที่คิดว่ามันอาจจะ ไม่เกี่ยวข้องกับสายงานเราเลยก็ตาม อาจจะเป็นสิ่งที่ต่อยอดงานวาดของคุณก็ได้นะครับ ทุกคนเคยได้ยินเรื่อง Connect the Dot ของ Steve Jobs ไหมครับ เขาเคยกล่าวไว้ในพิธีจบการศึกษาของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ว่า <coughs> การเรียนรู้ หรือการมีประสบการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง เปรียบเสมือนจุดจุดหนึ่งครับ และความสำเร็จในชีวิตหรืออะไรก็ตาม มาจากการเชื่อมจุดต่างๆเข้าด้วยกันนะครับ และเอามาสร้างเป็นคุณค่า ฉะนั้น การมองไปข้างหลัง หรือการทบทวนปีที่ผ่านมาว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง มีประสบการณ์อะไรบ้าง แม้ว่าในตอนแรก จะเป็นประสบการณ์ที่ไม่รู้จะเอาไปต่อยอดยังไงก็ตาม แต่ประสบการณ์นั้น อาจจะมาสร้างความแตกต่าง และต่อยอด งานวาดของคุณ ในท้ายที่สุดอย่างคาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้ครับ และอย่างที่สองครับ แน่นอนคือการเขียนทุกสิ่งทุกอย่างของคุณที่ต้องการลงมาในกระดาษ และ หาวิธีที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้น การเขียนลงมาจะทำให้ เราเห็นเป้าหมายของเราเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นมากกว่าการคิดอยู่ในหัวครับ ว่า และจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งไหน มันสำคัญต่อเป้าหมายของเรา หรือสิ่งไหนมันไม่สำคัญต่อเป้าหมายของเรา วอร์เรน บัฟเฟตต์มีอยู่กฎกฎหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ ให้คุณเขียนสิ่งที่คุณต้องการ 25 อย่าง และ ให้วงกลมและโฟกัสกับ สิ่งที่คุณต้องการแค่ 5 อย่างพอ ส่วนที่เหลือไม่ต้องไปสนใจมันเลยครับ ปล่อยทิ้งไปเลย จะทำให้คุณลำดับความสำคัญ ได้ดีขึ้น นั่นเองครับ และเมื่อมีเป้าหมายแล้วต่อมาคือการสร้างระบบในการทำงานครับ การสร้างระบบมันฟังดูเหมือนอาจจะเป็นการเคร่งครัดดู อึดอัดดู ยังไงอะ ดูไม่สบายใจอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่มันจะทำให้คุณ ทำงานสบายขึ้นอย่างมากเลยครับ เช่น ถ้าคุณมีเป้าหมายว่า อยากจะลงคลิป YouTube ให้ได้ อาทิตย์ละ1คลิป ก็ให้เขียนว่า ในการลง1คลิปนั้นเราต้องทำอะไรบ้าง เช่นการเขียนสคริปต์ การ อัดกล้องอย่างนี้ หรือการตัดต่อทำ thumbnail เขียน แต่ละขั้นตอนโดยละเอียด และแน่นอนครับว่าในตอนแรกที่คุณสร้างระบบมันเหนื่อยมากครับ ยอมรับ แต่พอหลังจากนั้นแล้วหลังจากที่คุณสร้างระบบแล้ว คุณจะทำงานเร็วและง่ายขึ้นอย่างมากครับ เพราะว่าคุณมีสิ่งที่เรียกว่า ระบบ ฉะนั้นการเขียนสิ่งที่คุณต้องการลงมาในกระดาษและ หาวิธีทางที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมาย อีกก้าวแน่นอนครับในปีนี้ และอย่างสุดท้ายนะครับ ทบทวนเรื่องที่ผ่านมาแล้ว วางแผนแล้วต่อมาคือการ ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ เมื่อก่อนสมัยที่ผม ยังเรียนออนไลน์อยู่สมัยยุคโควิด ผมเป็นคนที่ไม่เอาการเรียนสักเท่าไหร่เลย ในระหว่างเรียนออนไลน์ก็ แอบเล่นเกมอยู่เป็นประจำครับ แล้วค่อยมาทำงานส่งเอา แต่ถึงแม้ว่าผมจะมีนิสัยที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ผมมีเป้าหมายอย่างหนึ่งในแต่ละวันเลยคือ ผมต้องออกกำลังกาย ให้ได้ ในทุกๆวัน ไม่ว่าวันนั้นจะเรียนเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม จะเล่นหนักแค่ไหนก็ตาม ผมต้องออกให้ได้อย่างน้อย 30 นาทีครับ และในการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆในวันนั้น ทำให้ผมเข้าใจว่า ความสำเร็จ มันไม่ได้มาแบบครั้งใหญ่ในทีเดียวเลย ไม่ใช่ว่าการฝึกวาดรูป 1-2 เดือน จะทำให้คุณเก่งแบบโคตรเทพ เก่งแบบเก่งชิบ ไม่ใช่ว่าการลดน้ำหนัก 1-2 สัปดาห์จะทำให้คุณเห็นผล แต่มันมาจากการฝึกฝนสม่ำเสมอสม่ำเสมอในระยะเวลาที่ยาวนานพอครับ ที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายจริงๆ ฉะนั้นเมื่อคุณรู้สึกไขว้เขวในชีวิตหรือรู้สึกงงๆ รู้สึกว่าจะไปต่อดีไหม ทำไมเรายังวาดรูปไม่เก่งขึ้นเลย ทำไมเรายังน้ำหนักในตาชั่งยังไม่เห็นลดเลย หรือทำไมเพจยังไม่เติบโตมากพอ ให้ลงมือทำต่อไปครับ ทำต่อทั้งที่ไม่แน่ใจนี่แหละ ทำต่อทั้งที่ไม่มีใครเห็นด้วย สุดท้ายคุณจะขอบคุณตัวเอง ที่ไม่หยุดลงมือทำในตอนนั้นอย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกันนะครับ Happy Holiday ครับผม See you.